ผมเองนะครับเป็นคนพื้นที่ที่นี่แต่เราก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ตลอดหลังจากที่เรากลับมาแล้วมาทำการเกษตรในพื้นที่ของเราเนี่ยเราพบปัญหานั่นก็คือปลูกอะไรดินมันก็ไม่ดีอะนะ คือดินที่นี่พูดที่จริงอ่ะมันเป็นดินดานดินมันมีความเค็มด้วยการปลูกอะไรเนี่ยมันปลูกแล้วมันจะตายหมดผมก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าไปศึกษาในโครงการพระราชดำริของศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายเขาก็บอกว่าดินเมื่อมีปัญหาลองเอาหญ้าแฝกไปใช้อยู่สิเหมือนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เอาหญ้าแฝกไปใช้ในพื้นที่ของศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายเพื่อแก้ปัญหาดินที่อัดตัวแน่นแข็งเป็นดาน พอไปเรียนรู้ตรงนั้นมาแล้วเนี่ยเราก็เอามาใช้แต่การที่เราเอามาใช้เนี่ยเราเรียนรู้ในภาคทฤษฎีแต่ปฏิบัติจริงๆอ่ะเราต้องเจอปัญหาอีกเยอะการปลูกแฝกที่จะให้แฝกช่วยเหลือเราได้เนี่ยเราต้องศึกษาหญ้าแฝกทำยังไงให้แฝกเนี่ยเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนเมื่อเขาเจริญเติบโตในดินพวกนี้แล้วเขาจะสร้างดินใหม่ให้กับเราได้การที่จะใช้แฝกแก้ไขปัญหาเรื่องดินเราก็ต้องเลือกสายพันธุ์กล้าหญ้าแฝกให้เหมาะสมกับพื้นที่ด้วย หลังจากที่เราได้เอาหญ้าแฝกมาปลูกในพื้นที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ของเราอย่างชัดเจนคือจากพื้นที่ที่ทำกินไม่ได้ตอนนี้มันปลูกอะไรมันได้ผลหมดการใช้ประโยชน์หญ้าแฝกต้องใช้ให้ถูกต้องอย่างเช่นในพื้นที่ของเราเป็นที่ราบลุ่ม เราก็ควรจะปลูกลักษณะเป็นวงกลมล้อมต้นมะนาวไว้นะครับแล้วก็หาอินทรีย์วัตถุหรือหาพวกใบไม้ใบหญ้ามาคุมโคนต้นมะนาวแล้วก็เอาปุ๋ยหมักกบเวลาเรารดน้ำหรือฝนตกลงมาแรงๆก็ยังรักษาพวกธาตุอาหารตรงนี้ไว้ได้เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ เราทำตรงนี้แล้วชีวิตการเป็นอยู่ของเราก็ดีขึ้นนะครับก็เกิดมาจากการที่เรารู้คุณค่าของหญ้าแฝกนั่นเองครับ ผมยินดีที่จะเอาความรู้ที่มีอยู่เนี่ยแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับเราก็คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ช่วยกันดูแลทรัพยากรดินน้ำให้อยู่คู่กับเราชั่วลูกชั่วหลานในต่อไปในอนาคตได้